ครับ สวัสดีครับ ผมเอกวัฒน์ ศรีวัฒนะครับ อายุ สามสิบสี่ ปี อาชีพพนักงานบริษัท เริ่มชอบรองเท้าครับก็น่าจะย้อนไปประมาณ สิบ ปีได้ครับ ตอนแรกก็ซื้อมาซื้อมาใส่ครับ พอใส่แล้วมันก็ เริ่มชอบแล้วก็ซื้อเยอะขึ้นอะไรเงี้ย มันก็กลายเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนคนเก็บรองเท้าไปอะไรเงี้ยครับ น่าจะเป็นเอ่อ Nike Flyknit ครับ Nike Flyknit Racer ครับ สีขาวดำคู่แรกเลย ที่ที่เป็นแบบถักๆหน่อยครับ เบาๆ ใส่เดินสบาย ใส่ใส่ทำงานด้วยอะไรเงี้ย ส่วนมากผมจะดูดูจากพวกฝรั่งครับ ฝรั่งนักกีฬาฝรั่ง นักร้องผิวสีฝรั่งอะไรเงี้ย มันแต่งตัวแบบเท่ พวกเลบรอนเจมส์อ่าโคบี้ แล้วก็นักร้องก็เป็นพวกนักร้องแรปแรปคนดำอะไรเงี้ย มันแต่งตัวเท่ดีครับ คือมันใส่รองเท้าผ้าใบ ใช้ชีวิตประจำวันเล่นกีฬาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าก็ก็จะดูดูดูตามพวกนั้น ถ้ามีซื้อโดยตรงจะมีคู่หนึ่งครับ เป็นตอนนั้นเป็น Nike เอ่อ Nike Zero อ่าครับที่ที่เป็น ตัวสีขาวฟ้าที่เป็นพวกให้นักกีฬาดังๆใส่ครับ พวกแบบ บีโร่พวกเฟเดอเรอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ พอดีตอนนั้นผมซื้อตามตามเลยคือชอบชอบมาก รุ่นที่อยากได้ตอนนี้ครับ ก็จะเป็น Air Jordan ครับ Nike Air Jordan Low X Travis Scott ครับ ผมว่ามันมันมันแปลกแล้วก็สวยดีครับ เพราะว่าซูท Nike เนี่ยมันกลับทางกับกับด้านครับ กับของปกติทั่วไปอะไรเงี้ยและอีกอย่างมันทำคู่ทำมา collab กับเอ่อ Travis Scott ด้วยครับ ก็เลยอยากได้ ทั่วไปก็น่าจะมี สามสี่หมื่นนะครับ อย่างอย่างอย่างทั่วไปอ่าน่าจะประมาณอยู่ที่ สามสี่หมื่นครับผม ส่วนมากซื้อของจะกางเกงรองเท้าอะไรราคามันอาจจะสูงก็จริงแต่ว่า เราซื้อเนี่ยมัน ก็คือเราไม่ได้จ่ายแบบทีเดียวเลยบางอย่างบางคู่เราสั่งมันก็อาจจะต้อง pre-order อะไรเงี้ยเพราะผมเป็นเท้าเป็นคนเท้าใหญ่ก็คือจะใส่เบอร์สิบสามเงี้ยครับส่วนมากมันจะไม่มีอยู่แล้วตามตามอย่างเงี้ยก็คือจะสั่งกับร้านแล้วก็อ่าก็จะทยอยจ่ายได้อะไรอย่างเงี้ยครับมัดจำก้อนหนึ่งสิบห้า ยี่สิบวันเงี้ยก็ทยอยจ่ายไปจนกว่าจะครบหรือว่าถ้าสมมติของมาแล้วมันยัง ยังจ่ายไม่ครบอะไรเงี้ยก็ ก็ก็คุยกับทางร้านเนี่ยเพราะว่าเราก็ผ่อนไปเกือบเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันก็แล้วแต่ความมุมมองแต่ละคนนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยเราซื้อคู่ที่เราไหวก็คือเราก็ดูจากเงินเดือนเราด้วยว่าเอ้ยสมมติเราเงินเดือนเท่านี้เราสามารถซื้อได้เออก็คือไม่ได้เดือดร้อน คนคนอื่นก็แบบว่าเดือดร้อนเพื่อนหรือว่าอะไรแบบเอ้ยต้องไปยืมตังค์อะไรมันก็อันนั้นมันก็ไม่ถูก บางคนถามว่าทำไมชอบซื้อรองเท้าแพงอะไรเงี้ยผมเนี่ยคือซื้อเพราะว่าชอบบางคนเขาซื้อ ซื้อไว้เพื่อทำราคาก็มีบางคู่เนี่ยมันราคามันขึ้นนะครับยกตัวอย่างบางคู่ราคาออกมาจากจากร้านเงี้ยหนึ่งหมื่นมันก็ขึ้นเป็นแบบ สองสามหมื่นก็มีนะครับหรือว่าบางคู่หมื่นขึ้นไปสี่ห้าหมื่นก็มีบางคนเขาซื้อมาเนี่ยคือใส่ใส่เลยแล้วก็พอถึงเวลาแบบเอ้ยรู้สึกว่าคู่นี้รู้สึกเบื่อแล้วมันก็ขายต่อได้ถ้าแบบเล่นกันจริงๆก็ขายไม่มีขาดทุนแต่ถ้าถ้าแบบว่า เอาแบบ ขายออกไวหน่อยก็อาจจะขาดทุนพันสองพันซึ่งถ้าถามผมมันก็คุ้มนะคือมันสามารถขายต่อได้ ครับขอบคุณมากครับ